ดูดวงจีนธุรกิจ ซึ่งคนแต่ละธาตุจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างระดับโลกเนี่ยก็มีอีลอน มัสก์กับริชาร์ด แบรนสันสองคนนี้เป็นคนธาตุไม้หยางเหมือนกัน แต่เราลองสังเกตดูว่าเขาประสบความสำเร็จจากโมเดลธุรกิจที่แตกต่างกัน คนเราหนึ่งคนอ่ะมักจะมีธาตุให้คุณสองธาตุแล้วมันมีอันดับหนึ่งกับอันดับสองคนที่ไม่รวยเต็มที่อ่ะคือไปอยู่ในตลาดที่ตรงกับธาตุให้คุณอันดับสองของตัวเอง อย่างนี้น้องจอยดวงจีนเราไม่เน้นความเก่ง เราเน้นว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราเฮง เรามีอำนาจต่อรองมาก มีคู่แข่งน้อย เพราะคนที่เก่งแล้วอยู่ผิดที่อ่ะมีเยอะ
มีไหมคะพอเขาไปเปลี่ยนเป็นธาตุอันดับหนึ่งแล้วเขาเติบโตขึ้น
ค่ะ
พี่อิมมารีวิว
มีมีกลับมาบอก คือเงินเข้าเลยวันหนึ่งหกหลัก เพราะว่าโฟกัสตลาดถูกจุด
นี่เป็นคำถามที่ถูกถามมาในแฟนเพจเยอะมากนะคะว่าทำอาชีพอะไรดีทำธุรกิจอะไรดี ธุรกิจที่ทำอยู่นี้ดีไหมหรือว่าไปทำอะไรแล้วรวย วันนี้จะพาคนหนึ่งมานะคะ ที่คิดว่าจะสามารถช่วยตอบคำถามของทุกๆคนได้ นั่นก็คืออาจารย์อิมนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อิมแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
พิมก็ทำดูดวงจีนธุรกิจระบบปาจื่อ พูดง่ายๆคือมีห้าธาตุสิบสองนักษัตริย์ห้าธาตุก็คือธาตุดินไฟไม้น้ำทอง คุณเป็นคนธาตุอะไรแต่คนแต่ละธาตุจะมี
อ๋อ
talent หรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเนี่ยแตกต่างกัน แล้วก็จะมีสิบสองนักษัตริย์นะคะร่วมด้วย
การที่เราจะรู้ได้ว่าเราอยู่ธาตุอะไรเราอยู่นักษัตรอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้อะไรในการดูค่ะ
วันเดือนปีเวลาเกิดค่ะ ซึ่งคนแต่ละธาตุจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ก็จะมีเรื่องของรูปดวงอีก รูปดวงคุณเป็นนักธุรกิจที่ถนัด recurring income หรือคุณเป็นนักธุรกิจที่ถนัด non recurring income หรือคุณไม่ใช่ดวงนักธุรกิจ คุณเป็นดวงใช้อำนาจ คุณก็อาจจะต้องไปทำเป็นข้าราชการหรืออะไรที่เป็นอาชีพเน้นใช้อำนาจ
ช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะอาจจะเป็นแบบนักธุรกิจดังๆระดับโลกก็ได้ว่าเขามีธาตุอะไรแล้วตอนนี้เขาทำแบบธุรกิจตรงกับธาตุที่เขาเป็นอยู่หรือเปล่า
ยกตัวอย่างระดับโลกเนี่ยก็มีอีลอน มัสก์กับริชาร์ด แบรนสันสองคนนี้เป็นคนธาตุไม้หยางเหมือนกัน คือห้าธาตุเนี่ยมันแบ่งเป็นหยินกับหยาง หยางคือใหญ่ หยินคือเล็ก เพราะฉะนั้นคนจะมีสิบธาตุ
ค่ะ
คนดินหยิน คนดินหยาง
อืม
ก็ทั้งอีลอน มัสก์ทั้งริชาร์ด แบรนสันเนี่ยเป็นคนธาตุไม้หยางทั้งคู่ คนที่เป็นไม้หยางคือ character เขาเหมือนต้นไม้ใหญ่ จะต้องโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เราลองสังเกตดูว่าเขาประสบความสำเร็จจากโมเดลธุรกิจที่แตกต่างกัน เพราะมันยังมีเรื่องรูปดวงอีก
ซึ่งเขาก็คือเกิดกันคนละวันเกิดกันคนละปีแล้วก็ทำธุรกิจในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันมากๆเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นไม้หยางดิถีอ่อน ส่วนริชาร์ด แบรนสันเนี่ยเป็นไม้หยางแบบดิถีแข็งไปเลย รูปดวงต่างกันเนี่ยต้องธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จต่างกันแน่นอน ใช้ธุรกิจคนละโมเดล
นั่นแปลว่าต่อให้ธาตุดวงเหมือนกันไม่ได้แปลว่าจะต้องทำธุรกิจในแบบเดียว่กัน
ใช ถูกต้อง อย่างนี้น้องจอยดวงจีนเราไม่เน้นความเก่ง เราเน้นว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราเฮงเราอยู่ตรงไหนแล้วเรามีอำนาจต่อรองมาก
ยังไงคะ
เราอยู่ตรงไหนเรามีคู่แข่งน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแปลว่าการที่เราเก่งแล้วไม่ได้แปลว่าเราจะรวย แต่เราต้องอยู่ให้ถูกที่ด้วย
ถูก ใช่ค่ะ เพราะคนที่เก่งแล้วอยู่ผิดที่อ่ะ ความสามารถของเราอ่ะไปอยู่ในบริบทที่เราได้ประโยชน์กลับมาน้อย
เคยเจอกรณีที่แบบว่าเก่งมากเลยนะมีความสามารถรอบด้านเลยแต่ทำยังไงก็ยังไม่รวยเคยเจอกรณีนี้แล้วเหมือนแบบไปให้คำแนะนำเขาแล้วเขาแบบเติบโตขึ้นไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ มีเยอะ คนเราหนึ่งคนเนี่ยจะมีธาตุให้คุณ ไม่ใช่ธาตุตัวเองนะนะ เขาเรียกว่าธาตุให้คุณ คือธาตุที่เอาจากภายนอกมาเสริมเราแล้วเราเฮงอ่ะ คนเราหนึ่งคนอ่ะ มักจะมีธาตุให้คุณสองธาตุ แล้วมันมีอันดับหนึ่งกับกับอันดับสอง คนที่ไม่รวยเต็มที่อ่ะ คือไปอยู่ในตลาดที่ตรงกับธาตุให้คุณอันดับสองของตัวเอง คือมันก็เฮงแต่มันไม่สุด มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้องจับย้ายมา เราต้องมาอยู่ในตลาดที่เป็นธาตุให้คุณอันดับหนึ่งค่ะ
มีไหมคะที่แบบว่าเขาทำแบบท่าที่อยู่อันดับสองแล้วเหมือนพอเขาไปเปลี่ยนเป็นท่าอันดับหนึ่งแล้วเขากลับมาบอกพี่อิมมารีวิว
ค่ะ มีมีกลับมาบอก คือเงินเข้าเลยวันหนึ่งหกหลัก
อุ้ย
ค่ะ เพราะว่าโฟกัสตลาดถูกจุด
คนส่วนมากที่มาปรึกษาพี่อิมอะค่ะเขามาปรึกษาในเรื่องไหนคะเป็นเคสไหนบ้าง
ค่ะ มักจะเป็นการ diversify ธุรกิจค่ะ การเปิดสินค้ารายใหม่ หลาย ๆ คนที่ประสบความสำเร็จ รู้ตัวว่าเราอ่ะเก่ง แต่เรายังไปไม่สุด แล้วพอเปิดดวงออกมาเนี่ย เขาว่าดันไปทำธุรกิจที่ตรงกับธาตุให้คุณอันดับสอง หมายความว่าถ้าเขาเปิดสินค้ารายใหม่ แล้วไปทำสินค้าที่ตรงกับธาตุให้คุณอันดับหนึ่ง เขาจะรวยขึ้นอีก ยกตัวอย่างนะคะ หลายคนเนี่ยทำผลิตภัณฑ์สกินแคร์ เป็นสารสกัดจากพืช
ค่ะ
เรียกว่าเป็นสินค้าธาตุไม้ ในขณะที่ธาตุให้คุณอันดับหนึ่งของเขาอ่ะเป็นสินค้าธาตุไฟ เพราะฉะนั้นถ้าจะ diversify อ่ะต้อง diversify มาเป็นสินค้าธาตุไฟแล้วจะรวยขึ้นอีก ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยมันต้อง cosmetic ไปเลย หรือเน้นจุดขายที่ความสวยงามตามแฟชั่นไปเลยค่ะ
นั่นแปลว่าพี่อิมก็สามารถให้ไกด์คำแนะนำประมาณนี้ได
ใช่ค่ะ
้ รายการเราเคยไปถ่ายอาชีพหนึ่งนะคะเขาเป็นพนักงานบัญชี
ค่ะ
ที่แบบว่าเหมือนไปดูดวงมาแล้วบอกว่าเออตัวเองเนี่ยเหมาะกับการทำอะไรที่เกี่ยวกับธาตุทองเขาก็เลยมาเปิดร้านขายไอศครีม
ค่ะ
soft serve เหมือนแบบเป็นเครื่องจักรไอศครีมแล้วก็ขายแค่ตอนเย็นเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนแบบมีสาขาเปิดเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะแล้วก็แบบรายได้ดีด้วยพี่อิมเห็นยังไงกับเคสนี้บ้างคะ
ค่ะ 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 พนักงานบัญชีเป็นการงานธาตุทอง มีแนวโน้มสูงมากว่าธาตุทองหรือธาตุโลหะ เป็นธาตุให้คุณอันดับสองของเขา ทีนี้การขายไอศครีมนะคะ เป็นทองผสมน้ำ มีแนวโน้มสูงว่าคนคนนี้ธาตุทองให้คุณอันดับสอง ธาตุน้ำให้คุณอันดับหนึ่ง เพราะไอศครีมมันเป็นสินค้าบันเทิงนะ เรารับประทานไอศครีมเพื่อความสุขความผ่อนคลาย แล้วธาตุโลหะก็อาจจะเป็นเครื่อง ตอนมาทำไอศครีมอะเสริมทั้งอันดับสองอันดับหนึ่งก็คือทองและน้ำเฮงกว่าอยู่แล้ว
อ๋อเฮงจริงเพราะว่าเขาแบบขายแค่ช่วงเย็นที่ตลาดนัดก็คือขายดีมากตอนนี้อยากรู้แล้วค่ะว่าดวงของตัวเองเป็นยังไงพี่อิมช่วยดูดวงของของจอยให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ของน้องจอยอะค่ะ เปิดมาก็ว้าวเลยนะคะ เพราะว่า มีองค์ประกอบบางอย่างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในดวงอะคล้ายๆบิลเกตส์อยู่นะ
อุ้ย
อ่า
บิลเกต
เมื่อประมวลผลของน้องจอยมาแล้วนะคะธาตุให้คุณอันดับหนึ่งของน้องจอยที่เสริมด้านการเงินโดยตรง คือธาตุน้ำ ส่วนธาตุให้คุณอันดับสองที่เสริมด้านผลงานนะคะ คือธาตุทองหรือธาตุโลหะ ทีเนี้ยการวิเคราะห์แล้วก็จะมาลงลึกกันว่ากิจกรรมอะไรเป็นธาตุน้ำ กิจกรรมอะไรเป็นธาตุโลหะ กิจกรรมธาตุน้ำก็คือธาตุน้ำเป็นธาตุแห่งปัญญาค่ะ การวางแผนกลยุทธ์ การสื่อสาร
อืม
การลื่นไหล ยิ่งไหลยิ่งเฮง การทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานบริการ
ค่ะ
อันนี้จะเสริมดวงการเงินน้องจอย
อ
ส่วนืธาตุธาตุให้คุณอันดับสองไม่ควรทิ้ง
ม
เพราะเรามีธาตุให้คุณสองธาตุเราต้องเอาให้หมด ธาตุโลหะหรือธาตุทองเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งที่มีมูลค่าสูงการเงิน
อืม
การลงทุน ความรวดเร็วแม่นยำเพราะฉะนั้นคอนืเทนต์ที่จะเสริมธาตุทองให้กับน้องจอยได้ก็จะอยู่กับการเงินการลงทุน
อืม อ ม ซึ่งเป็นงานยากด้วย <laughs> ฟังไม่ถนัดเลย
ไม่เป็นไรถ้าไปเรียนนะเชื่อสิ คือเข้าหัวเร็ว อย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่มีเงื่อนไขนะทุกคนต้อง action นะคะ
ค่ะ คนที่ฟังมาอาจจะเริ่มสนใจแล้วว่าถ้าอยากมารับคำปรึกษาจากพี่อิมแบบนี้ค่ะคิดราคายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ แพ็กเกจที่หลายๆคนพูดถึงก็จะเป็นตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่กันไป หนึ่ง ปี ครั้งแรกนะคะ เป็นการเลคเชอร์ สี่ ชั่วโมง เราจะ video conference กัน เอาดวงทีมงานเข้ามาด้วยได้อีก ห้า ท่าน หลังจากนั้นเนี่ย มีคำถามย่อยๆ ถามในไลน์ หนึ่ง ปี สำหรับแพ็กเกจย่อยผู้เริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปรึกษาทางการโทรไลน์ ยี่สิบ นาที ซึ่งโดยทั่วไปอ่ะ มีแม้กระทั่งน้องๆที่ยังเรียน undergrad หรือยังเรียนปริญญาตรีไม่จบ แล้วก็พนักงานประจำมีบริษัทมาจีบเยอะๆ ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะคะ เข้ามาค่อนข้างเยอะ
สำหรับคนที่สนใจสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
หลักๆตอนนี้นะคะก็จะมี TikTok ช่องชื่อติดสปีดธุรกิจด้วยดวงจีนค่ะสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเชิงลึกนะคะ จะมีเว็บไซต์ทางการ ดับเบิลยู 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 ดอท อาจารย์อิม ดอท คอม ค่ะ ทีนี้เรื่องฤกษ์ยาม เดี๋ยวอวดน้องจอยนิดนึง
ค่ะยังไงคะ
อันนี้ Planner ปี สองพันยี่สิบสี่
อันนี้มันบอกอะไรบ้างคะพี่อิม
ค่ะหนึ่งช่องคือ หนึ่ง วันนะคะ นี่มี สามร้อยหกสิบหก ช่องนะคะ สามร้อยหกสิบหก วันสำหรับปีหน้า ก็ปฏิทิน launch เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะประกาศใน TikTok ช่องติดสปีดธุรกิจด้วยดวงจีนค่ะ